สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนมาแนะนำวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามใน ไอ จี นะคะ แบบปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สามารถทำได้บ่อยครั้งตามที่ต้องการเลยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นอยากให้เพื่อนมาติดตามเราก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะคะ ได้ผลลัพธ์แน่นอนค่ะ คลิปของเราโพสต์ของเราที่โพสต์ไปก็จะขึ้นฟีดแน่นอนค่ะ มีวิธีการแบบไหนนะคะ เราจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเว็บที่เราจะมาใช้บริการวันนี้นะคะ ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ เป็นผู้ให้บริการที่ดีที่สุดเลยสำหรับโซเชียลนะคะ คุณภาพดีราคาถูกด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็กดที่สมัครใช้งานได้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดตามนี้เลยนะคะ ก็สามารถกรอกได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลยค่ะ ใครที่มี Gmail แล้วก็ล็อกอินได้เลยนะคะ เนื่องจากเราได้ทำการลองใช้เว็บไซต์มาสักพักแล้วเราก็จะเข้าสู่ระบบกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บที่เราจะใช้วันนี้นะ ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า เค เอ็ม Social นะคะ ใครที่สนใจอยากเข้ามาใช้บริการเหมือนกันก็คลิกลิงก์ใต้โพสต์ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code หน้าปกคลิปก็ได้นะคะ เมื่อกี้จะมีวิธีการแบบไหนเราก็ไปเลือกดูกันเลยนะ เมนูแรกที่เราจะแนะนำก็คือเมนูเติมเงินเลยนะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้ สาม ช่องทางเลยนะคะ ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code มี True Money Wallet แล้วก็คริปโตนะคะ ทุก สาม ช่องทางก็จะมีคำแนะนำด้านล่างเลยนะคะ เราก็สามารถมาอ่านรายละเอียดได้เลยนะคะ ขั้นตอนง่ายค่ะ ไม่ซับซ้อนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มผู้ติดตามใน ไอ จี นะคะ แล้วก็กดไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อใหม่นะคะ มีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok นะคะ แล้วก็มีบริการแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ วันนี้เราจะมาใช้ ไอ จี นะคะ เรากดไปที่ ไอ จี เลยค่ะ หมวดหมู่นะคะ แล้วก็จะมาเพิ่มผู้ติดตาม ไอ จี นะคะ บริการก็จะมีบริการให้เลือกอยู่ สี่ บริการนะคะ เราก็สามารถเลือกอ่านดูได้นะคะ ว่าเราถูกใจบริการไหนนะคะ นี่เราก็จะใช้อันแรกนะคะ ลิงก์เราก็กลับไปที่ Instagram ของเรา คัดลอกลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเรามาเลยค่ะ นำลิงก์มาใส่แล้วนะคะ ก็สามารถใส่จำนวนที่ต้องการได้เลยนะคะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยนะคะ ค่าใช้จ่ายประมาณ สิบสี่ บาทก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ กับการเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ สั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีแถบสีเขียวขึ้นมาแบบนี้เลย แสดงว่าคุณสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่อยากดูประวัติเพิ่มเติมนะคะ เราก็ไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อได้นะคะ หน้าตาของประวัติการสั่งซื้อนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ออเดอร์ใหม่ของเรานะคะ ก็จะมีเลขออเดอร์ของเรา ลิงก์ของเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ ว่าเป็นหน้า ไอ จี ของเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็สามารถดูได้นะคะว่ามีค่าบริการเท่าไหร่นะคะ แล้วยอดเงินคงเหลือเท่าไหร่ปริมาณที่เราสั่งไปนะคะ ว่าถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็มีสถานะแจ้งด้วยนะคะ ว่ารอดำเนินการ อันนี้ก็จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนั่นเองนะ ใครที่มีปัญหานะคะ หรือว่าติดขัดอะไรช้าระบบช้านะคะทำการช้าก็สามารถติดต่อที่แอดมินได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาขอความช่วยเหลือนะคะ สามารถเอาเลขออเดอร์ของเรามาใส่นะคะ แจ้งหมวดหมู่นะคะ แจ้งปัญหาขอความเร็วขอยอดขอยกเลิกบริการ หรือจะพิมพ์ข้อความใส่รูปภาพ ก็ส่งให้แอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ใครที่อยากดูบริการอื่นๆนะคะ อยากดูบริการเสริมก็สามารถกดที่บริการทั้งหมดได้นะคะ หน้านี้ก็สามารถเข้ามาศึกษากันได้นะคะ มีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลย จะมีคำแนะนำนะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ คำสั่งซื้อขั้นต่ำขั้นสูงนะคะ แจ้งเราในหน้านี้เลยนะคะ บริการพิเศษแบบไหนเร็วที่สุดนะคะ ก็จะแจ้งในหน้านี้เลย เข้ามาศึกษากันได้นะ ใครที่เข้ามาใช้แล้ว แล้วเว็บดีนะคะ อยากแนะนำคนอื่นนะคะ อยากแนะนำเพื่อนมาใช้งานนะคะ อยากมีรายได้เสริมนะคะ ก็สามารถกดไปที่คำแนะนำเพื่อนได้นะคะ หน้าต่างนี้ก็สามารถนำลิงก์ของเราคัดลอกไปได้เลยค่ะ แล้วก็ไปแชร์ให้เพื่อนเข้ามาใช้งาน เข้ามาเติมเงิน ก็สามารถสร้างรายได้ให้ค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หน้าตานี้ก็สร้างรายได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงคุณแชร์เว็บไซต์ เค เอ็น Social นะคะ วันนี้เราจะมาดูยอดผู้ติดตามของเรากันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ระบบทำการหรือยัง ก็กลับไปที่หน้า Instagram ของเราเลย ผู้ติดตามของเรานะคะ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งคนนะคะ เราก็จะมารีหน้า Instagram หนึ่งทีนะคะ อ่ะแล้วยอดของเราก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จากหนึ่งคนนะคะ ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบหก คนนะคะ ถือว่าระบบทำการรวดเร็วมากเลยนะคะ สะดวกง่ายๆมากๆเลยค่ะ แถมเว็บไซต์ก็ยังมีการแถมยอดให้เราด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาเลือกชมบริการต่างๆ มาดูบริการต่างๆได้นะคะ เข้ามาศึกษาเข้าประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ